หอยรวมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
หอยแครงลวกนะฮะลงไปแบบนี้นะครับซีฟู้ดนะครับมาฮะลุยครับ
โอ้โห ไม่เห็นหอยแล้วนะคะตอนนี้ สดไหมหอย
สดน้ำจิ้มซีฟู้ดชอบมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ
จี๊ด
มื้อนี้นะจ๊ะ
อยู่ที่ร้านตำกระฉูดแยกกล้วยน้ำไทนะฮะมา
อื ม น้ำจิ้มเขามีสองแบบ อันนี้เป็นซีฟู้ด
ใช่ ซีฟู้ดครับ
อันนี้หน้าตาเหมือนจะเหมือนกันแต่ข้างในมันมีถั่ว
ใส่ถั่วอืมนี
มันจะมีความหวานนิด่ๆอยู่
มาฮะ
อร่อยทั้งสองแต่
เสร็จร้อนๆใหม่ๆนะครับมาครับ
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อือหือพอดีคำครับลุยฮะโอ้
แซ่บไหมเมื่อกี้แอบจิ้มชิมดู
แซ่บหนักมาก
อะไรคือการกินทั้งต้น เดี๋ยวก่อน
ปลาสดนุ่มหวานมาก
เมื่อกี้คุณกินเข้าไปกี่ต้นคะ
อืม อืมทั้งคอฮะอืม
สองคำนะคะ ก็ไปหนึ่งในสี่ตัว
ลุยฮะโคตรจี๊ดเลยต้มแซ่บเอ็นแก้วเนื้อนะฮะดูเอ็นครับเป็นชิ้นๆเล
อืม อุ้ย ไฟลุก
ย
ไฟลุก ไฟลุก
ไฟลุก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 หันดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์จะไปนะฮะไฟแรงมากมาชิมน้ำนะฮะ
ทำไมมันลุกขนาดนี้
จี๊ดจี๊ดครับ อร่อยมาก เฮ้ย
ไฟจะถึงคางคุณแล้วค่ะ อีกนิดนึง
มันเชงมากมันดีมากจริงๆร้านนี้
ไฟลนคางนะคะตอนนี้
อืมมาฮะเอ็นแก้วนะครับโอ้ยพอดีคำนะครับลุยฮะอืมเอ็นหนึบมากเฮ้ยมันกลมกล่อมมากจริง
โอ้ยเราอุมาก ร้านนี้มีความแซ่บนะเขาถึงเขาถึงชื่อตำกระฉูดหรือเปล่า
อืม
โอ้ยไฟก็กระฉูดมาก
อร่อยสุดตำเกาเหลาทะเลครับผม
โอ้โห มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
มีปูม้านะครับมีหอยแครงมีกุ้งมีปลาหมึกครับตำเกาเหลาทะเลนะครับรวมๆไปครับครบๆนะฮะมาฮะลุยครับ
กุ้งหมึกหอยนะคะ ปูด้วยนะคะ
ปลาร้าดีมากทะเลรวมนะพอมันมีเนี่ยแคบหมูเข้าไปด้วยแล้วอะกากหมูอะมันอร่อยมันกรึบมากเลยจริงๆ
ปลาร้าเขากำลังดีนะไม่ไม่เค็มเกิน
อืม หืมดีมาก
นี่และนี่นะคะ
สุด
เมนูประจำ
อืม
หอยรวมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
หอยแครงลวกนะฮะลงไปแบบนี้นะครับซีฟู้ดนะครับมาฮะลุยครับ
โอ้โห ไม่เห็นหอยแล้วนะคะตอนนี้ สดไหมหอย
สดน้ำจิ้มซีฟู้ดชอบมากจี๊ดมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ของวดีนะคะ
คอหมูกับไส้หมูครับผมราดแบบนี้ลงไปเรียงเลยนะฮะ
โอ้โห กี่ชิ้นอยู่ในนั้น
มาครับลุยฮะ อืม
อย่ามาดีในของฉัน
แจ่วโหดมาก
อ๋อแจ่วอร่อยอ่ะ
อืม แจ่วชิดมากครับอืม
ส่วนนี้ของอบ
รวบรวมเนื้อ มีเอ็นแก้วด้วย
ไหนขอดูเอ็นหน่อย
แล้วมีเนื้อเนื้อเอ็น ชิ้นๆเลย ลงแบบนี้นะครับ นี่ มาฮะ
อื ม
ลุยครับ
น้ำจิ้มดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะจ๊ะ
น้ำจิ้มโหดร้ายมากน้ำลายไหล
เวลาเวลาน้ำจิ้มอร่อยอร่อยมันทำให้เรากินได้เยอะขึ้นอ่ะ
สุดยอด
ไก่ย่างนะจ๊ะ
นี่น่องไก่นะฮะร้านนี้ไก่ย่างเด็ดมากหนังบางมากมาครับลุยฮะ
ใช้มือกินได้นะคะเพราะล้างมือแล้วนะคะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์สเปรย์แบบอันนี้ด้วยนะจ๊ะนี่จ้ะ
สุดยอด ไก่ย่างดีมาก ซึ่งน้ำจิ้มโคตรเด็ดพูดเลยแจ่วดีมาก
หนึ่งเมนูที่ต้องสั่งนะคะ
ปีกไก่ทอดนะฮะมันกรอบมันหอมมันกรึบมากครับ
หน้าตาธรรมดาแต่ดีแต่ดี
แต่อร่อยมากพูดเลย ลุยครับ ดีมากเลยอะ ทอดแห้งดีมากแต่เนื้อข้างในฉ่ำเลยสุดยอด
นี่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังยังไม่หมดเมนูอีกเหรอคะเนี่ยคุณ
หมดแล้วครับตำกระฉูดนะฮะแยกกล้วยน้ำไทนะครับสุดยอดครับเฉียบมาดูได้ไม่ผิดหวังแน่นอนร้านนี้ร้านดังแถวนี้เลย อร่อย